สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ นี่จะรีบไปไหนคุณต้น ก็จะได้เข้าเนื้อหาไวๆเลยนะครับ รู้ว่าคนฟังรอดูอยู่เนาะ คนฟังก็รอฟังเนาะ คลิปนี้เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อตอนนี้ เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ฟังเรื่องคุณ นึกถึงใครคนนั้นแหละครับ นึกถึงใครคนนั้นเลยนะครับเราไม่เกี่ยวว่าจะเป็นประเด็น แบบไหนนะครับ คุณนึกถึงใครคนนั้นเลยตอนนี้เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ฟังเรื่องคุณมากองที่1กองที่2นะครับให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะ โอเคเลือกกองไพ่ได้แล้ว คลิกเวลาในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับไป คนที่เลือกไพ่กองที่1ตอนนี้ เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ฟังเรื่องของคุณนะครับ เขาได้ฟังเรื่องของคุณเรื่องอะไรบ้างมาดูกัน ว้าว เรื่องแรกเขาได้ฟัง ข่าวความก้าวหน้าของคุณนะครับ ความก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงาน ความก้าวหน้า ในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าในการยกระดับฐานะ ยกระดับรายได้ มีความก้าวหน้าขึ้นนะครับ แต่ เขาไม่ได้ยินเรื่องความสัมพันธ์คุณนะ สิ่งที่เขาได้ยินเป็นแนวความก้าวหน้าหน้าที่การงานนะครับ หรือความสามารถนะครับหรือช่องทางการสร้างรายได้นะ ไม่ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องความรักเลย <laughs> เรื่องถัดมา เขาได้ยิน เรื่องที่คุณนั้น มีกึ๋น มีเล่ห์เหลี่ยม มี ความ พลิกแพลง ที่ ไม่ใช่ใครจะเคี้ยวได้ง่ายๆ เล่ห์เหลี่ยมนั่นแหละ ครับ เขาได้ยินความสามารถเทคนิคเล่ห์เหลี่ยมของคุณ ได้ยินว่าคุณก็มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกัน คุณก็มี ความสามารถ เหมือนกัน คุณก็สามารถที่จะแบบว่า เนี่ย มีกึ๋นที่จะเอาตัวรอด มีกึ๋นในเรื่องต่างๆเหมือนกันนะครับ ถามว่า บางที สำหรับบางคนอาจจะมองว่าคุณคบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ดี ในแง่ความสามารถในการเอาตัวรอด คุณก็เอาตัวรอดได้ อยู่ที่ว่าคุณจะมองแบบไหน นะครับ แต่ ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณ คุณก็เอาตัวรอดได้ ด้วยกึ๋นของคุณ ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของคุณนะครับ แล้วก็เรื่องถัดมา เขาได้ยินข่าวว่าคุณนั้นได้รับ อะไรดีๆมานะครับ ได้รับพรดีๆจากผู้ใหญ่ ได้รับ การ support จากผู้ใหญ่ หรือทำอะไรแล้วมันเข้าท่า ทำอะไรแล้วมันเข้ามือนะครับ เหมือนทุกอย่าง ถูกอำนวยอวยชัยมาให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมัน ทำได้ดี นะครับ บางคนบางท่านดวงดี นะ จากเทศกาลกินเจครั้งนี้เนี่ย พูดถึงเทศกาลกินเจ เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ขึ้นมาเนาะ เขาอาจจะได้ข่าวว่าคุณกำลังหาวิธีที่จะ งดทานเนื้อวัว หรือพยายามที่จะกินเจเพื่อต้อนรับเข้าสู่เทศกาลกินเจ หรือพยายามที่จะไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่แล้ว หรือพยายามที่จะไม่กินเนื้อแดงแล้ว เพื่อที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเอง หันไปกินปลากินไข่แทน เพื่อดูแลเซฟสุขภาพตัวเอง อย่างเงี้ยนะครับ ว่ากันไปเนาะ ถัดมาเรื่องที่เขาได้ยิน เขาได้ยินว่า คุณนั้นน่ะ ได้ค้นพบเส้นทาง ช่องทางทำมาหากินใหม่ เขา ได้ยินข่าวว่า คุณกำลังจะมีแพลนไปทำช่องทางทำมาหากินแบบใหม่ หรือช่องทางหารายได้แบบใหม่ นะครับ หรือเขาได้ยินว่า คุณนั้น ได้ ตื่นรู้ ได้เห็นสัจธรรมความจริง ได้ รู้ความจริง เกี่ยวกับเรื่อง ที่ มันสำคัญต่อคุณ แล้วพอคุณรู้ความจริงนั้น รู้ความรู้นั้น รู้ช่องทางนั้น เหมือนคุณเปลี่ยนไปเป็นอีกคน นะครับ หรือคุณได้รู้แล้วรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทาง ได้รู้ความจริง ได้มาถูกทาง ได้ตาสว่าง ได้ตื่นรู้ ว่าอะไรที่สำคัญ อะไรที่ มันเป็นแค่กิจกรรมเล่นๆ ทำไปเพื่อสันทนาการ อะไรที่ สำคัญจริงๆ ชีวิตนี้ควรจะต้อง ทำ ควรจะต้องมี เนาะ ถัดมาพวกเขาได้ยินว่า คุณนั้นน่ะกลับตัวกลับใจ กลับจากร้ายกลายเป็นดี ได้ยินว่าคุณนั้นฟื้นตัวแล้ว จากสถานการณ์ที่ย่ำแย่เริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้ว ได้ยินข่าวว่า คุณนั้นเจอเรื่องร้ายแรง เจอมรสุมหนัก มาก่อนหน้านี้ แล้วคุณเริ่ม ดีขึ้นแล้ว เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว นะครับ มา ทีนี้เรามาดูกันนะว่า เขา รู้สึกยังไง เมื่อได้ฟังเรื่องเหล่านี้ของคุณนะ เมื่อได้ยินข่าวเหล่านี้ของคุณนะครับ ข่าวเรื่องความก้าวหน้า ประเด็นเรื่องได้ยินข่าวเรื่องความก้าวหน้า แหม พวกเขานะ เขาที่คุณนึกถึงนะครับ เขาที่คุณนึกถึง รู้สึกเจ็บใจ รู้สึกฝังใจ รู้สึกปักใจ แน่วแน่นะครับ หากคนที่คิดดีกับคุณ เขาจะมั่นใจกับคุณนะครับ แบ่งเป็นสองฝั่งนะ เห็นหน้าไพ่อย่างเงี้ย คู่มือว่าอีกอย่างนะ คนที่หวังดีกับคุณนะครับ เห็นคุณได้ดี เห็นคุณได้รับความก้าวหน้า เขาปักใจเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่า คุณจะทำตัวเองให้ก้าวหน้าได้อย่างนี้ ไปตลอด เขามีความมั่นใจในตัวคุณว่าคุณจะทำได้ คุณจะสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองได้อย่างนี้ตลอด และไปได้อีกไกล และไปได้ดีนะครับ อันนี้คือคนที่หวังดีกับคุณนะ ทีนี้ กรณีคนที่ ไม่ได้คิดอย่างนั้นล่ะ ได้ยินข่าวความก้าวหน้าของคุณแล้วรู้สึก เจ็บใจ รู้สึกเจ็บปวด รับไม่ได้ นะครับ รับไม่ได้ทนไม่ได้ เจ็บปวดเหมือนมีดเสียบกลางหัวใจนะครับ มันไม่พอใจอย่างหนักเลยนะครับ มันไม่พอใจอย่างแรงเลย เห็นข่าวความก้าวหน้าของคุณนะ ทีนี้ มา เป็นประเด็น ที่เขาได้ยินข่าวว่าคุณนั้นมีกึ๋น มีความสามารถ นะ เอาตัวรอดนะ มีเล่ห์เหลี่ยม นะครับ เขารู้สึก ว่าเฮ้ย คุณเนี่ย ไม่ได้อยู่นิ่งๆ คุณเนี่ยนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วแหละนะครับ ไว้ใจไม่ได้แล้วแหละนะ คุณไว้ใจไม่ได้แล้ว คุณเริ่มไว้ใจไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะรับมือคุณยังไงแล้วนะครับ หากไม่ได้รู้เรื่องนี้ ว่าคุณมีกึ๋นว่าคุณมีเล่ห์เหลี่ยม ก็คงจะรู้สึก อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่พอมารู้ว่าคุณมีกึ๋น มีเล่ห์เหลี่ยม สามารถเอาตัวรอดได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่รู้จะรับมือยังไงแล้วนะครับ ต้องไปตั้งหลักใหม่ <laughs> นะครับ ต้องไปคลำหาวิธีใหม่ที่จะรับมือนะครับ ทีนี้ มาในเรื่องประเด็นของการที่ ได้ยินข่าวว่า คุณนั้นได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสดีๆ เหมือนประทานพรมาว่าคุณทำสิ่งนี้ แล้ว มันเข้ามือคุณเหลือเกินนะครับ หรือได้ยินข่าวว่าคุณกินเจ หรือได้ยินข่าวว่าคุณจะงดกินเนื้อวัว งดกินสัตว์ใหญ่นะครับ หรือ จะงดกินเนื้อแดง หันมากิน พวกปลาพวกอะไรเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองว่ามานะครับ พวกเขาได้ยินข่าวเหล่านี้ พวกเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ยินข่าวเหล่านี้ เขารู้สึกว่า คราวนี้แหละ คุณจะรวย คุณจะเจริญรุ่งเรืองก็คราวนี้แหละนะครับ เป็นโชคจริงๆ เป็นบุญกุศลจริงๆนะครับ หากเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่ได้รับการ ประทานพรมา ทำแล้วมันดีมันเข้ามือ เขารู้สึกว่าคุณจะรวยก็วันนี้นะครับ คุณจะรวยก็ที่นี้แหละนะครับ ส่วนกรณีที่คุณจะเข้าสู่เทศกาลกินเจ งดกินเนื้อวัวเนาะ งดกินเนื้อ แดง แล้วจะมากิน ปลากินอะไรกินไข่อะไรเพื่อดูแลสุขภาพ พวกเขาคิดว่า ทีนี้แหละสุขภาพคุณจะดีนะครับ แล้วก็ถ้าตั้งใจที่จะกินเจเพื่อสร้างบารมีสร้างกุศล กุศลเนี้ย ช่วยให้คุณ โชคดีแน่นอนนะครับ พวกเขารู้สึกอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็น ประเด็นที่ว่าได้ยินข่าวว่า คุณได้ พบเจอช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆนะแล้วก็ได้รู้ความจริงได้ตาสว่างได้ตื่นรู้ ว่าอะไรที่ สำคัญจำเป็นว่าอะไรที่มันเป็นแค่ของสันทนาการระหว่างทางของชีวิตเนาะ แล้วคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเหมือนได้ตื่นรู้เลยว่า เรื่องใดที่สำคัญ เรื่องใดที่ มันเป็นแค่เรื่องสันทนาการ นะครับ แล้วคุณก็เปลี่ยน ท่าทีคุณเปลี่ยนเลยนะครับทีนี้ เขาคนนั้น ได้ฟังเรื่องนี้แล้ว รู้สึกว่า นี่แหละ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รู้นะครับ ถึงเวลาของคุณแล้วแหละ ที่จะเติบโต ที่จะ ได้สิ่งที่คุณคู่ควรจริงๆนะครับเมื่อรู้แล้วว่า อะไรที่จำเป็น ก็แสดงว่าคุณคู่ควรกับมันแล้วแหละคุณ มาในเส้นทางที่คู่ควรแล้วแหละที่จะได้มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะได้นะ แล้วก็ หากเป็นกรณีที่คุณพบช่องทางทำมาหากิน ใหม่ๆ นะครับ ช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ พวกเขา คนนั้นรู้สึกว่านี่แหละ คุณมาถูกทาง นะครับ นี่แหละถึงเวลาของคุณแล้วเป็นช่วง โอกาสทองของคุณนะครับมันถูกกำหนดมา แบบนี้แหละตรงนี้แหละถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับบางคนนะ สำหรับบางกรณี แค่บางกรณีนะอย่าไป เหมารวมนะครับบางกรณีบางคนนะ เห็นคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาในทางที่มันถูกมันควรทางที่มันเอาจริงเอาจังกับชีวิตเนี่ย เห็นคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วท่าทีคุณเปลี่ยนไปรู้สึกหลงรัก นะครับเฮ้ยนี่มันคนที่เขาตามหานี่นะครับ คนแบบนี้แหละที่เขาตามหา รู้สึกหลงรักอยากได้เป็นคู่นะครับ ว่ากันไปนะครับ เนี่ยพอมาประเด็นนี้ก็แอบเขินเนาะ ทีนี้ พอมาประเด็นที่ว่า เขาได้ฟังเรื่องราวที่ว่า คุณเจอเรื่องหนักๆแบบสาหัสสากรรจ์มาแล้วตอนนี้คุณเริ่มฟื้นเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับเริ่มกลับมายืนได้แล้วเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว รู้สึกยังไง รู้สึกว่า แบบนี้แหละ ทำแบบนี้ต่อไป อันนี้ขอแบ่งเป็น2กรณีนะ สำหรับคนที่หวังดีกับคุณนะ สำหรับคนที่หวังดีกับคุณ มองว่า แบบนี้แหละ ลุกขึ้นมาอย่างนี้แหละ แล้วสู้ต่อแบบนี้แหละ ขอให้ทำอย่างนี้นะ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะ ให้กลับมาได้ แล้วก็ยืน อยู่อย่างเงี้ยตลอดไปนะ อย่าได้ล้มอีก อย่าได้ท้อ ขอให้สู้ต่อ อันนี้คือคนที่หวังดีนะครับ มีแรงลุกกลับมาจากวิกฤต แบบนี้ดีแล้ว ขอให้เป็นอย่างนี้ ต่อไป อย่าได้ละ อย่าได้วาง จากเส้นทางนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดี อันนี้คือมุมของคนที่เขาหวังดีกับคุณนะครับ ส่วนคนที่ ไม่หวังดี มองว่า การที่คุณกลับมายืนได้หลังจากที่เผชิญวิกฤตหนัก กลับมาดีได้หลังจากที่เผชิญวิกฤตหนัก เขาไม่โอเคนะครับ เขาไม่โอเค เขาอยากจะทำให้คุณ กลับไปโดนวิกฤตอีกครั้งนะครับ อยากให้คุณกลับไปติดขัดอีกครั้ง ไม่อยากให้คุณกลับมาดี นะครับ และนี่คือสิ่งที่ เป็นคำทำนายนะครับ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ฟังเรื่องคุณนะครับ มีทั้งคนที่หวังดีกับคุณ มีทั้งคนที่ยินดีกับคุณ และมีทั้งคนที่ คิดไม่ดีกับคุณ เนาะ ตามนี้นะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่1มาจนถึงตรงนี้ ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการกด Super Thanks การคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าถูกใจ ถ้าหากว่าพอใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2ตอนนี้เขารู้สึกยังไงเมื่อได้ฟังเรื่องของคุณนะครับ เขาได้ฟังเรื่องของคุณเรื่องประเด็นใดบ้าง เรามาดูกันนะครับ ขอดูหน่อย ว่าเขาได้ฟังเรื่องของคุณประเด็นไหนบ้าง อ่ะ ประเด็นที่ ได้รับ ของดีๆมา ได้รับโอกาสดีๆมา หรือทำอะไรแล้วมันเข้ามือ เห็นกำไรเห็นผลนะครับ มีการได้รับหรือมีการส่งมอบ บางสิ่งบางอย่างไปนะครับ ได้ข่าวว่า คุณนั้น เป็นคนที่ พร้อมแทงข้างหลัง อันนี้น่าจะโดนนินทานะ น่าจะโดนใส่ร้ายใส่ไฟนะครับ ไม่รู้แหละนะครับ แต่สิ่งที่เขาได้ยินนะครับ เขาได้ข่าวว่า คุณนั้น เป็นคนที่พร้อมแทงข้างหลัง เป็นคนที่ ทำเสแสร้งเป็นดีแล้วสุดท้ายก็แทงข้างหลังเขาไปทั่วนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ เขา ได้ยินข่าวว่าคุณโดนหักหลัง คุณโดนกลั่นแกล้งจากคนใกล้ตัว นะครับ ถัดมา เป็นประเด็นที่ว่าเขาได้ยินข่าวว่าคุณนั้นมี เล่ห์เหลี่ยม นะ มีกึ๋น มีเล่ห์เหลี่ยม มีไหวพริบในการเอาตัว รอด นะครับ หาก มองในแง่ดี คุณก็เอาเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ดีนะครับ หากมองไม่ดี สำหรับบางคนจะมองว่า คุณนั้นเป็นคนที่คบไม่ได้นะครับ ถัดมา ได้ยินข่าวประเด็นที่ว่า คุณนั้นน่ะ ได้มีความก้าวหน้า ในเรื่อง หน้าที่การงาน หรือ ได้มีความก้าวหน้าในเรื่องของ การทำมาหาได้นะครับ บางคนบางท่านได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนาะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่า คุณเพิ่งมีการเฉลิมฉลอง หรือ คุณนั้นเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์ หรือเป็นคนที่ หมดเงินไปกับ การปาร์ตี้ หมดเงินไปกับ การสังสรรค์ หรือของที่ถูกใจ นะครับ เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเก่งเพื่อการ entertain ตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในสาย entertain นะครับ เป็นคนที่ชอบรื่นเริงนะครับ ใช้จ่ายเงินไปกับ ความบันเทิง ความรื่นเริงของตัวเอง นะ นี่คือ สิ่งที่เขาได้ฟังเรื่องของคุณ ที่เขาได้ยินได้ฟังเนาะ ทีนี้เขารู้สึกยังไง เมื่อเขาได้ยิน ได้ฟังเรื่องเหล่านี้ ทีนี้เราจะมาดู ทีละประเด็นนะครับ ประเด็นที่ว่าเขาได้ฟังเรื่อง คุณได้รับโอกาสดีๆ ได้รับของดีๆมา หรือได้มีการ ได้มา หรือมีการส่งมอบ บางสิ่งบางอย่างไป นะครับ หรือคุณได้ทำอะไรแล้วมันเห็นผลได้กำไรนะครับ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะครับ เขารู้สึกว่า ไม่อยากคบ <laughs> นะครับ อยากจบความสัมพันธ์นี้จังเลยนะครับ กรณีที่คุณได้มา หรือได้ส่งมอบไปซึ่งของบางอย่าง ทำให้เขาไม่พอใจและ ไม่อยากจะติดต่อกับคุณนะครับ ไม่อยากคบกับคุณ หรือ เขาได้คาดหวังของสิ่งนั้นที่คุณได้ส่งมอบ หรือคุณได้รับ เขาคาดหวังของสิ่งนั้น แต่เมื่อมันเป็นของคุณ หรือคุณเอาไปให้คนอื่น เขาเลยรู้สึกว่าเสียดายนะครับ หมดโอกาสแล้ว หมดหวังแล้วสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ หากเป็นกรณีที่ว่าคุณลงมือทำอะไรแล้วมันเห็นผลกำไรนะ เขาก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่อยากเจอ ไม่อยากได้ยินอีกนะครับ ไม่รู้ว่า อารมณ์ไหนเนาะ แต่รู้สึกว่าไม่ ที่แน่ๆก็คือไม่อยากเจอ ไม่อยากได้ยินอีกนะครับ ไม่รู้ว่าด้วยอารมณ์ที่ว่า อิจฉา หรือ ด้วยอารมณ์ที่ว่า ฟังแล้วรู้สึกกดดันตัวเองนะ ทีนี้ ประเด็นเรื่องที่เขาได้ยินว่า คุณนั้น เป็นคนที่ พร้อมที่จะหักหลังใคร ได้ทุกเมื่อ หรือ ประเด็นที่เขาได้ยินข่าวมาว่าคุณโดนหักหลังจากคนใกล้ตัวนะครับ เขาก็ต้องแบ่ง ว่า คนที่คิดดีกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนาะ มา เอาคนที่คิดดีกับคุณก่อน กรณีที่ได้ยินข่าวว่า คุณนั้นเป็นคนที่ ถูกคนใกล้ตัวหักหลังอยู่ตลอด คนที่เขาหวังดีกับคุณเขาจะ คิดแล้วว่า เนี่ยคุณก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไว้ใจคนเข้าไปทั่ว ก็คือเขาจะจำอ่ะ เขาจะจำ เขาจะแบบมีภาพจำเกี่ยวกับคุณว่า เนี่ยคุณก็เป็นซะอย่างเงี้ย ไว้ใจเข้าไปทั่ว สุดท้ายก็โดนหักหลัง เป็นเรื่องปกติของคุณ นั่นแหละครับ เขาจะเป็นภาพจำนะครับ ทีนี้มาเป็นเรื่องที่ไม่ดีบ้าง สำหรับคนที่มองคุณไม่ดีบ้าง คนที่มองคุณไม่ดี ได้ข่าวมาว่า คุณนั้นน่ะ คบกับใครก็หักหลังเข้าไปทั่ว ก็แทงข้างหลังเขาไปทั่วนะครับ ก็รู้สึกว่าเจ็บปวดใจนะ รู้สึกว่า จำเหมือนกันว่า จะระวังตัวคุณนะครับ จะระวังคุณแล้วก็ไม่พอใจคุณนะครับ ส่วนกรณีที่ว่าคุณโดนหักหลัง จากคนใกล้ตัว คนที่เขาไม่หวังดีกับคุณเขาก็จะจำเหมือนกันว่ามันก็เรื่องปกติ มันก็เรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ให้ใจเข้าไปทั่วนะครับ เป็นภาพจำไป นะ ทีนี้มาประเด็นนี้นะครับ มาประเด็นที่ว่าได้ยินข่าวว่าคุณนั้น มีเล่ห์เหลี่ยม มีกึ๋นนะครับ มีเล่ห์เหลี่ยม มีกึ๋น มีความสามารถในการเอาตัวรอดนะครับ เขาได้ยินแล้วเขารู้สึกว่า คุณนี่ฉลาดดีนะครับ คุณนี่มีไหวพริบ คุณเป็นคนที่มีไหวพริบ มีคนที่ฉลาดดีนะครับ มีสติปัญญาดีนะครับ ทีนี้ถัดมาเป็นประเด็นที่ว่าเขาได้ยินข่าวว่าคุณก้าวหน้า ในเรื่องหน้าที่การงาน ในเรื่องทางทำมาหาได้เนาะ เรื่องความรักนี่ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ไม่เห็นเลย เรื่องความรักไม่เด่นหรอกนะครับ เขาได้ยินข่าวว่าคุณนั้นก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงาน ก้าวหน้าในเรื่องการทำมาหาได้ แล้วเขาที่คุณนึกถึงรู้สึกยังไง รู้สึกว่าแหม รู้สึกว่า ต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ มันอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ รู้สึกว่า ความก้าวหน้าของคุณเนี่ยจะทำให้เขา อยู่นิ่งไม่ได้ รู้สึก ไม่ดีต่อตัวเองนะครับ มันเป็นการที่ว่า รู้ข่าวดีของคุณแล้วเอา มาเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง นะครับ เขาที่คุณนึกถึงเขารู้สึกอย่างนี้นะครับ มีการเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วก็แบบว่า รู้สึกไม่ดีกับตัวเองไปเลยนะครับ ทีนี้มาประเด็นที่ว่าได้รู้ข่าวว่าคุณเป็นคนที่ ใช้จ่ายเงินไปกับการ entertain นะครับ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชอบการ entertain นะครับ หรือได้ยินข่าวว่าคุณเพิ่งมีเรื่องที่ น่ายินดี เรื่องที่ให้ ต้องเฉลิมฉลองเนาะ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณรู้จัก ปรับตัวเนาะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะรู้จักปรับตัว รู้จักปรับอารมณ์ บางทีเห็นคุณเครียด แต่ก็ยังรู้จักสังสรรค์ รู้จัก entertain ตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เมื่อได้รู้ว่าคุณใช้จ่าย เงินมือเติบ หรือเปย์ ของ ซื้อของ เพื่อ ปรนเปรอ ตัวเอง เพื่อ entertain ตัวเองอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าอ้าว ใช้เงินมือเติบขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ติดสังคมขนาดนี้เลยเหรอใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอนึกว่าจะเป็นคนประหยัดนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่ง เนาะ นี่คือ สิ่งที่เขารู้สึก เมื่อได้ฟังเรื่องคุณ นะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2อ่ะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลารับชมผลงานของต้นนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการกด Super Thanks แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ถ้าพอใจถ้าชอบ มาดูกันเยอะๆนะครับมาติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ